นี่เป็นประกาศเคอร์ฟิวฉบับแรก ห้ามทุกคนออกจากบ้าน เกิน4 ทุ่ม บอกว่าฟังกระซัง
อยากเป็นทนาย โอ้ยแม่นๆปะล่ะไปเป็นสัปเหร่อคือพ่อมึงซะเด้อ
มีกับพ่ออีใบเขาบ่
เป็นหยังอยู่ดีๆคือว่าจั่งซี้ครับ
กูมีวิธีเฮ็ดให้มึงพ้อมันได้แต่ว่ามึงน่ะต้องมาเป็นสัปเหร่อซอยบักเจิดมัน
ดีๆเด้อ กูบ่รู้กูสิตกใจที่มึงสับหรือว่ามึงมีพลาสเตอร์
อันนี้ถามแบบโง่ๆเลยเดะ เขาจัดงานศพเพื่อหยัง
ยามมีคนตายให้พากันมาลาคนตายเป็นเทื่อสุดท้ายแล้วล่ะ
ความตายนี่มันฆ่าเราได้แค่ครั้งเดียวเองเดะ แต่ความรักนี่มันฆ่าเราไปเรื่อยๆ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  จนกว่าเราสิตายพู้นเดะอ้าย
ใบเขา